เฮ้ยอีหลีบ่
อีหลี
อุ้ย
บอกน้องอิ๋วบอกแล้วว่าถ้ามาเบิ่งตอนลมตอนฝนนี่แหละเพื่อสิหล่นใหม่ๆเลยนี่จ้า
โอ้ โอ้โห อยู่ในป่า อืมอืมมันเนี่ย <laughs> สามสามลูก
นี่ สามหน่วย โอ้สองห่างกันไปสองต้นได้นี่พี่ฟิล์ม
แมนครับ
นี่จ้ะ ทุเรียนของเรากลิ่นหอมมาก จากนั้นก็คนเลยจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับซ่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้องหลังจากที่ทั้งลมทั้งฝนเนาะเมื่อกี้เนาะพี่ฟิล์ม
แมน
ก็เลยพากันมาเบิ่งทุเรียนจ้าว่าสิหล่นแน่ <laughs> รอบบ่ายเลยจ้ะทั้งลมทั้งลมทั้งฝนว่าสีทุเรียนสิหล่นแน่นะจ๊ะแต่ว่านี่คือฝนตกก็เลยใส่เสื้อกันฝนส่วนหมวกกันน็อกเป็นอย่างคือบถอดน้องอิ๋วย่านทุเรียนหล่นใส่หัว
<laughs> แมนครับ <laughs>
<laughs> ย่านทุเรียนหล่นจะพาพี่น้อง
เสพเสพ
save ร่างกาย ไปแบบนี้พาพี่น้องมายามทุเรียนสิมีหลายต้นอยู่ด้วยจ้ะนี่ลมพัดมานี่สิบ่หล่นเลยบ่นั่นจ้ะพี่ฟิล์ม
เนาะลมต้องบักแฮงไง
อุ้ย
หยัง
มาฮอดก็เจอเลยพี่ฟิล์ม
เฮ้ยอีหลีบ่
อีหลี
อุ้ย
อุ้ยเพิ่งหล่นแน่ๆเลยอ่ะพี่ฟิล์มหอมมาก
หืม ป๊าด
อุ้ยเบิ่งนี่จ้ะ
ติด
ติด
<laughs>
บอกน้องอิ๋วบอกแล้วว่าถ้ามาเบิ่งตอนลมตอนฝนนี่แหละเพื่อสิหล่นใหม่ๆเลยนี่จ้า
โอ้ <laughs>
ได้แล้ว
หล่นสุดๆเลย
โอ้ หอมมากโอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาฮอดก็เจอเลยต้นต้นแรกต้นแรก
มันมัน ครับ
โอ้ย <laughs> แล้วอุปกรณ์ save เป็น
หมวกกันน็อก <laughs>
อย่างมัน พี่พิม
ครับ
สอดส่องสายตาซ้อยกัน
จ้า
โอ้ได้หนึ่งลูกแล้วพ่อพี่น้องจ๋า
อืม
ต้นนี้ โอ้ยังอีกยังอีก เพิ่นกับมายามจนแปลนมืดแล้วเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ก็เหมือนเดิมแล้วจ้ะพ่อพี่น้องสวนนี้ค่ะ เป็นสวนของเฒ่าแก่เก่าแม่น้องอิ๋วด้วยจ้ะมามาหากินได้เพิ่นให้กินด้วยจ้ะ โอ้โอ้โอ้ พี่ฟิล์มเดี๋ยวน้องอิ๋วสอดส่องสายตาเบิ่งก่อนเด้อ
จ้า
เจออีกแล้วพี่
ป๊าด
เห็นตะไคร้เลยเห็นไหม
คือตาดีแท้น้องอิ๋ว
อันนี้ต้นที่สองนะจ๊ะคนละต้นกันต้นเพื่อนอยู่ใกล้ๆ
อืม เอาหยิบขึ้นมาเบิ่งหยิบขึ้นมาเบิ่ง
โอ้อันนี้หล่นใหม่ๆเลย
อ๋อ
จ้ะ
ป๊าดสองลูก
อันนี้หล่นใหม่ๆเลยควันยังขาวอยู่ สงสัยพายุเมื่อกี้นี้อาจารย์เพิ่นหล่น
ทั้งลมทั้งฝนเนาะ
อันนี้อันนี้สงสัยเพิ่นเอาโคนนะ ได้สองหน่วย
ป๊าดสองลูก สองหน่วยใหญ่อยู่เด้
แม่แต่ว่ายังไม่ได้เลาะทั่วเลยพี่ฟิล์มหากระเลาะสองต้นนึงจากพี่น้อง
ครับ
ต้นที่สองกันยังไม่ได้เลาะทั่วเลยหากย่างเข้ามาจ้ะ
<laughs>
โอ้นักนัก อ่ะพี่ฟิล์มถือช่วยน้องอยู่เนี่ย
ครับ อืม
ใจเต้นแหงอันแต่ละปีพ่อเคนเอาไปกระสอบพุ่นเด้
บ่
แม่นจ้ะรอบหาเฮาได้จักหน่วยรอบนี้เฮาได้สองหน่วยละ สายตากะสอดส่องด้วยจ้ะปากก็ว่านำพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
อุปกรณ์ safety อย่างดีย่าน
หมวกกันน็อกกันทุเรียน
แม่นเวลาพุ่นหล่นนี่
<laughs> เป็นตาย้านเนาะ
แม่นจะย่าน อ่ะพี่ฟิล์มพาพี่น้องย่างเบิ่งก่อนจ้ะ
ครับ
พี่ฟิล์ม
ฮะ
อีกแล้ว เจออีกแล้วนี่นี่
อีกแล้วบ่
โอ้ย
โอ้โห อยู่ในป่า อืมอืมมันนี่
นี่ สามหน่วยแล้ว โอ้
สามแล้วครับ
หอมขนาดเลย
แม่น
นี่จ้า โอ้ย
โอ
ไม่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 
้ยเนาะ มีอีกบ่ เบิ่งดีๆเด้อน้องอยู่เด้อ
โอ้ยมานี่อย่างปานนี้มือนี่
<laughs> สามสามลูก
โอ้ สองหากันไปสองต้นได้นี่พี่ฟิล์ม
แม่นครับ
ต้นนี้เขาได้สองหน่วยเด้อต้นแรกเขาได้หนึ่งหน่วยจำไว้เด้อจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ไม่ย่างยากอยู่เด้อจ้ะอันเสือกันฝน
แม่น
โอ้ย พี่ฟิล์มเขาต้องหาหม่องนั่งก่อนได้นี่
หนักครับหนัก
แม่
<laughs>
นี่จ้ะ เอามากองไว้ย่างเลาะทั่วแล้วนะพี่ฟิล์มครบทุกต้น
แม่น
มือนี้เขาได้ผลงาน สามลูก
หอมลูกหอมหอม
สามลูกหอมๆเลย
ถือให้ดีเด้อหนังอยู่เด้อ
แต่ว่า แม่นแต่ว่าเราออกไปข้างนอกดีกว่าน้องอิวย่านย่านหล่น
แม่นครับนี่ก็ล้มล้มอยู่เด้ครับ
แม่นจ้ะพี่ฟิล์มแป๊บพาพี่น้องไปข้างนอกจ้า
ครับ
วางไว้ก่อนได้จ้ะให้พี่น้องน้องอิ๋วนักเนาะ
ครับ
ไปจ้าบัดนี้เดี๋ยวน้องอิ๋วพาพี่น้องกลับบ้านนะจ๊ะไปทำเมนูแซ่บๆมื้อนี้ นี่คิดไว้แหละจ้ะให้พี่น้องว่าอยากทำเมนูข้าวเหนียวทุเรียนปันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะคิดไว้แต่เฮือนแล้วว่ามื้อนี้เด้อถ้าน้องอิ๋วมาอันนี่สิทำข้าวเหนียวทุเรียนปันพ่อแม่พี่น้องกินเห็นไหมเด้มันมาฮอดกับหมานอีหลี <laughs> ได้ตั้งสามหน่วยเลยเด้อจ้ะให้พี่น้องทุเรียนเริ่มหล่นกันละแต่ว่า
เป็นไดวันนี้มาน ครับ <laughs>
นี่หน่วยใหญ่ ลูกนี่เหมือนสีหล่นมาสักพักแล้วเนาะพี่ฟิล์ม
เนาะ
แต่ว่าฮะ เออชนะสูตรทุเรียนอยู่นี่แหละ
<laughs>
<laughs> ไปบัดนี้เดี๋ยวพาพี่น้องกลับบ้านไปทำเมนูแซ่บๆกันเด้อจ้า มื้อนี้เสนอเป็นเมนูข้าวเหนียวทุเรียนเมนูของหวานเด้อจ้าหลังจากที่เฮากินแต่กับข้าวเนาะ
ข้าวเหนียวทุเรียน แม่นครับ
เอ็ดของหวานกันบ้าง ไปกลับบ้านกันจ้า กลับมาถึงบ้านแล้วเด้อจ้า ขั้นตอนต่อไปก็สิทำการปลอกเด้อจ้าให้พี่น้อง ทุเรียนบ้านปอกง่ายเด้อ ปอกอันนี้ออกแล้วเฮาก็เอามือเน้นเอา แค่นี้ก็ได้ละจ้า นี่โอ้ย อึ๊บอึ๊บมาแล้วอุ้ยเม็ดเม็ดคือน้อยแท้พี่ฟิล์ม
อืมเม็ดน้อยโอ้ย
วิบ่น้อยบ่น้อยจ้า หน่วยแรกเราปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้เป็นหน่วยใหญ่ด้วยจ้ะนี่เนื้อเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้เลยหนึ่งลูก อันนี้หน่วยน้อยอ่ะพี่ฟิล์ม เอาใส่จานจ้ะ ปอกแล้วก็แกะเนื้อแกะเม็ดก่อนด้วยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ ไปทำการทำ ข้าวเหนียวทุเรียนนะจ๊ะ ข้าวเหนียวทุเรียนบ้าน สำหรับขั้นตอนแรกเด้อจ้าน้องอิ๋วก็สิต้มน้ำกะทิสำหรับทำข้าวเหนียวมูนก่อนเลยเด้อจ้าพี่น้องหลังจากที่เรานึ่งข้าวสุกแล้วเด้อจ้าตั้งน้ำกะทิ ใช้ไฟอ่อนเด้อจ้าจากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไปเลย อันนี้คือกะทิสำหรับทำข้าวเหนียวมูนเด้อจ้า เติมเกลือนิดหน่อยเด้อจ้า จากนั้นก็ ค่อยๆคนจ้า ใช้ไฟอ่อนด้วยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าจากนั้นก็นำมาเทใส่ข้าวเหนียวที่เราเตรียมไว้ด้วยจ้า เพื่อเป็นการทำข้าวเหนียวมูนด้วยจ้าแม่พี่น้องมื้อนี้น้องอิ๋วมีใบเตยด้วยจ้า แซ่บคือเก่าจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะสำหรับข้าวเหนียวมูนด้วยจ้ะขั้นตอนต่อไปก็สิไปทำกะทิทุเรียนด้วยจ้า มาจ้ะสำหรับขั้นตอนการทำกะทิทุเรียนด้วยจ้ะพี่น้อง ก็เหมือนเดิมเลยด้วยจ้ะตั้งไฟอ่อนด้วยจ้าจากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไปเลยนี่จ้ะบ่ต้องหลายเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าทุเรียนของเรามีความหวานแล้วด้วยจ้ะ ใส่น้ำตาลแค่นิดนึงก็พอด้วยจ้ะพอหวานๆ ต่อไปเติมเกลือด้วยจ้ะประมาณปลายช้อนด้วยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยใส่ทุเรียนของเราลงไปเลยจ้า นี่จ้ะ ทุเรียนของเรากลิ่นหอมมาก จากนั้นก็ คนเลยจ้า นี่จ้ะคนไปเรื่อยๆให้ได้ประมาณนี้เด้อจ้ะเพื่อนพี่น้องเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ากะทิทุเรียนของเรา นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาพี่ฟิล์มจ้ะข้าวเหนียวมูนของเราก็ได้ที่พอดีเลยนี่จ้ะ มาเราก็สิมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ น้องอิ๋วสิเอาไปฝากป้าตุนพร้อมเด้อจ้ะนี่ กินสองคนบ่หมด <laughs> เอาไปแบ่งป้าตุนพร้อมนะจ๊ะ นี่ ใส่ข้าวเหนียวมูนของเราไปแบบนี้เด้อจ้ะแม่พี่น้อง จากนั้นเราก็ราดอันนี้ลงไปเลย กะทิทุเรียนนะจ๊ะ อืม เนื้อทุเรียนเน้นๆเลยเด้อจ้ะนี่ นี่จ้ะ อืม เมนูลดน้ำหนักหยอกๆ
ลดน้ำลดน้ำหนักจริงบ่เนาะ
<laughs> นี่จ้ะ ราดไปเยอะๆเลย อืม สุดยอด เมนูนี้หนึ่งปีมีครั้งเดียวต้องเป็นหน้าทุเรียนเท่านั้นเด้อจ้ะ และทุเรียนบ้านเพิ่นสิบ่เหมือนทุเรียน ทุเรียน เอ่อ หมอนทอง ก็สิมีความหวานกว่าและก็หอมกว่าเวลาเราเอามาเอ็กขนมแบบนี้เพิ่นสิแซ่บกว่าหมอนทองเด้อจ้ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเมนูข้าวเหนียวทุเรียนเด้อจ้ะมื้อนี้แต่ก็นำเสนอเป็นเมนูของหวานนะจ๊ะ โอ้ยยังฮ้อนๆอยู่เลยพี่ฟิล์มอยากชิมให้พ่อพี่น้องเบิ่งแต่ก็ฮ้อนนะจ๊ะแต่ก็บ่เป็นหยังลุยเลย
ลุยเลยครับ
กินของหวานฮ้อนๆ <laughs> อ่ะชิมกันได้จ้ะ อืม
ได้แซ่บ
อร่อยมาก อืม เนื้อทุเรียน โอ้
สิบล้อขึ้น
<laughs> เนื้อทุเรียนข้นๆ กะทิข้นๆ หอมๆ พี่ฟิล์ม
กลมกล่อมเลยบ่
แม่มันใส่ข้าวเหนียว บอกเลยว่า ว้าว สุดเลยนะจ๊ะ
<laughs>
อ่ะ บอกเลยว่าข้าวเหนียวมะม่วง ชิดใต้ บอกเลยจ้ะ ข้าวเหนียวมะม่วงชิดใต้ ข้าวเหนียวทุเรียนมา แซ่บบักคัก อ่ะ อีกคำนึง อีกคำนึง อืม
กลมกล่อม
<laughs> จิจิ แซ่บบ่น้อจิจิว่าแซ่บอีหลีบ่น้อเอ็ดนะ
<laughs>
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
<laughs> แซ่บจ้ะให้พี่น้องพักให้เย็นเลยเด้อจ้ะให้พี่น้อง ต่อไปแบ่งให้ป้าตุนอันน้องอิวบ่มีถุงน้อยเลย
อย่าถุงใหญ่ครับ
<laughs> ใส่ถุงใหญ่ให้เพิ่นเลยจ้ะ โอ้ย ข้าวเหนียวมูนเลยจ้ะ ตักไปเยอะๆ แม่ไผ่อยู่ใกล้น้องอิ๋วอยากกินทักมาเด้อ <laughs> ใครอยู่อำละแวกอำเภอปลายพระยานะจ๊ะ อยู่ใกล้ๆน้องอิ๋วอยากกินทักน้องอิ๋วมาเลยเด้อจ้ะ เพิ่นอยู่กันหลายคนด้วยจ้ะน้องอิ๋วแบ่งไปเยอะๆ จ้ะ มาใกล้จ้ะ รอกินเด้อป้าตุนเด้อ <laughs> ป้าตุนเป็นพี่สาวของแม่ติ๊กด้วยจ้ะแม่พี่น้อง เป็นพี่สาวคนโต เป็นพี่ของป้าตุ๋มอีก พี่สาวคนโตสุดแม่นางอิ๋วค่ะนี่ รองสุดท้องนะจ๊ะว่าจังไดเดีย รองคนสุดท้อง สาวต๊อกน้องลาเด้อจ้ะ สาวต๊อกที่เพิ่งเปิดช่องไป เป็นน้องลา อู้อันนี้ น้องอิ๋วต้องเอานั่นใหญ่ๆมาเท มาตักแล้วจ้ะพี่ฟิล์ม เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้น้องอิ๋วก็สิเอาไว้ไปแบ่งป้าตุนด้วยจ้ะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนกันละกันนะจ๊ะ โชคดีปะคักเลยมื้อนี้
แม่นครับ
<laughs> อ่ะ น้องอิ๋วก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เบิ่งดำเลยเด้อจ้ะแม่พี่น้อง อันเสื้อสีส้มกับขนังสีชมพูมาเอ็ดให้น้องอิ๋วเบิ่งดำ <laughs> จริงๆเราบ่ดำเด้อพุ่นเด้
<chuckles> <chuckles>